ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ wide ของ Canon เป็นเลนส์ 10-18 STM เป็นเลนส์มือสองอีกเช่นกันที่ผมได้มา ครบกล่องเลยครับตัวนี้ มาดูกันครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เลนส์ คู่มือ เป็นเลนส์มือสองนะครับ ตัวนี้ได้มามีแค่คู่มือกับตัวเลนส์ แค่นี้แล้วก็กล่อง เป็นเลนส์วายของ Canon 10-18 นะครับ STM ฝาหลังฝาหน้าครบ มีฮูดด้วย ก็ประมาณนี้เลย สวยงาม เลนส์ตัวนี้ผมได้มา 4,900 บาทครับ สภาพเหมือนที่เห็นเลยครับ สวยงาม มีฝาหน้าฝาหลังครบ มีฮูดมาด้วย ข้างในสวยใสไม่ลาไม่ฝ้า ไม่มีฝุ่นด้วยครับ เจ้าของแทบจะไม่ได้ใช้เลย สวยงามมาเลยครับ Canon 10-18 STM เป็นเลนส์ wide นะครับ ใครที่ชอบเก็บภาพมุมกว้าง เก็บภาพครอบครัว เก็บภาพวิว ตัวนี้เหมาะมากเลยครับ รวมทั้งสายงาน VDO ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้โฟกัสเงียบและเร็วมาก ต่างกับตัว 10-22 ที่ผมเคยรีวิวไป แต่ตัวนั้น ก็โฟกัสเร็วและเงียบเหมือนกัน แต่ตัว 10-22 USM ของ Canon ตัวนั้น ไม่มีกันสั่นครับ แต่ตัวนี้มีกันสั่น Stabilizer ตัวนั้นไม่มีครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับสายงานวิดีโอมากกว่า ตัวนั้นไม่มีกันสั่น แต่ถามว่าถ่ายวิดีโอได้ไหม ก็ถ่ายได้ครับ แต่ถ้าจะเอาความนิ่งเลยต้องตัวนี้เลยครับ มีฮูดมาให้ด้วย ฮูดแท้ตรงรุ่น ใครอยากใส่ฮูดก็ใส่ ใครไม่อยากใส่ก็ถอดออกก็จะดู ประมาณนี้เลยครับ ใส่ก็ นี่ประมาณนี้ สวยงามเช่นกันครับ เวลาใส่ฮูด ถ้าใครไม่ชอบใส่ฮูดก็ถอดแล้วก็เก็บไว้กับตัวเลนส์ได้เลย ตัวนี้ขนาดฟิลเตอร์หรือขนาดหน้าเลนส์ที่ 67 มิลครับ 67 มิล f ที่ 4.5 ถึง 5.6 นะครับ ตัวนี้ สวยงามเลยทีเดียว ระยะ macro ที่ 0.22 นะครับ ระยะ macro ใกล้มากเลยครับ หรือประมาณ 22 มิลประมาณนั้นเลย 0.7 ft ถือว่าใกล้มากและสวยด้วย ตัวนี้เลนส์สวยใสนะครับ ไม่ลาไม่ฝ้า ลองไปหามาใช้ดูครับ สำหรับสายงานวิดีโอผมแนะนำตัวนี้เลยครับ เขามีกันสั่นมาด้วย สวยงามมาก หน้าใสเลยไหมครับ เป็นเลนส์ APS-C นะครับ ไม่ใช่เลนส์ EF นะครับ ตัวนี้เป็น EFS เวลาอยู่กับ body ก็ประมาณนี้เลยครับ สวยงามเช่นกัน ไม่เล็กไม่ใหญ่ อ้วนกว่า 1855 นิดนึง ความยาวพอๆกันเลยครับ กับ 1855 เป็นเลนส์วาย เป็นเลนส์ถ่ายมุมกว้างอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเช่นกันครับ แต่ถ้ายิ่งเป็นสำหรับสายงานวิดีโอนี่เหมาะมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องโฟกัส เป็นไงครับโฟกัสไวมาก โฟกัสไวจริงครับ เป็นไงครับ ถ้าใครได้ยินเสียงเร็ว โฟกัสเร็วและไวมากครับ ภาพมุมกว้างนี่เก็บได้แบบเยอะมากเลยครับ ดูระยะถ่ายนะครับ ว่ามันไกลหรือไกลขนาดไหน เป็นไงครับ ใกล้มากเลยครับ นี่ระยะที่ 18 นะครับ ดูผมซูมที่ระยะ 18 ลองดูที่ระยะ 10 กันบ้างครับ เป็นไงครับ ใกล้มากครับ ประมาณนี้เลย ยิ่งถ่ายแบบเก็บภาพมุมกว้างภูเขาทะเลครอบครัวนี่แบบ เหมาะมากเลยครับ เราไม่ต้องถอยไปไกลยืนใกล้ๆได้เลยแล้วเก็บ ภาพบุคคลอะไรเงี้ยโหผมว่าสวยงามมากจริงๆมันถ่าย portrait ได้ด้วยนะครับ มีบางคนก็เอาตัวเลนส์วายไปถ่าย portrait ก็ได้เหมือนกัน สวยงามอีกแบบหนึ่ง ดูระยะที่โฟกัสได้ครับ ใกล้มากอ่ะ เดี๋ยวผมลองถอดฮูดออกจะได้เห็นชัดขึ้น โฟกัสที่โหมดเลยนะครับ ที่ระยะ 10นี่ครับติดละ ใกล้มากเลยประมาณแค่1นิ้ว1นิ้วครึ่งเองครับ ระยะความห่างแค่ประมาณ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งเองครับใกล้มากๆ เพื่อนๆดูภาพ โอ้โหสวยงามมากละเอียดเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเช่นกันครับ ราคาไม่แพงด้วย ลองไปหามาใช้ดู คลิปนี้ก็สั้นๆ ประมาณนี้ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง รูปภาพจากเลนส์ตัวนี้ที่ผมไปถ่ายมาไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วเราจะมารีวิว ทั้งเลนส์ และกล้อง มือหนึ่งและมือสอง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากครับ